You make me feel so.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ช่อง glodsport.com กันนะครับ แฟนสิงห์บลูอดใจรอไกเซโดส่งสัญญาณจ่อเซ็น chelsea มอยเซส ไกเซโดมิดฟิลด์ทีมไบรตันทำท่าจ่อย้ายไปค้าแข่งกับ chelsea หลังถูกพบว่ากดไลค์อินสตาแกรมของมหาเศรษฐีแห่งกรุงลอนดอน มอยเซส ไกเซโดตกเป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลตั้งแต่ช่วงปีใหม่ หลังจากเขาพาทีมนกนางนวลคว้าอันดับไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร โรเบโต เดเซบีกุนซือของถิ่น เอแม็กซ์ สเตเดียมก็ยอมเปิดทางให้เขาย้ายทีม ต้องการเช่นเดียวกับอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ที่ลงเอยกับลิเวอร์พูลแล้ว อย่างไรก็ดีจากสถานการณ์ล่าสุดเดอะกันเนอร์ส่อเค้าล้มเลิกความสนใจเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์ทีมชาติเอกวาดอร์เนื่องจากพวกเขาจำเป็นต้องใช้เงินสูงถึง 100 ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ 4,200 ล้านบาท เพื่อจะดึงเดแคลน ไรซ์มาจากทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดจนทำให้กุนซือมิเกล อาร์เตต้าเลือกที่จะคว้ามิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษแทน ต่อกรณีดังกล่าวส่งผลให้ chelsea สบโอกาสได้ตัวไกเซโดไปเสริมทัพ โดยฟลอเรียน เพทเทนเบิร์กนักข่าวของสกายเยอรมัน อ้างว่าทีมขุนพลไบรตันเลือกที่จะเดินเข้าสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์แล้ว และกำลังเจรจาในขั้นตอนสุดท้าย ทั้งนี้ไกเซโดวัย 21 ปี ขยับตัวเหมือนเป็นการส่งสัญญาณยืนยันข่าวดังกล่าว ด้วยการกดไลค์อินสตาแกรมของสิงห์บลูซึ่งโพสต์ภาพของเอเดนฮาซาในแอคชั่นดีใจหลังยิงประตูลิเวอร์พูลได้ในปี 2018 เนื่องจากโปรแกรมพรีเมียร์ลีกซีซั่นหน้าระบุออกมาว่าสโมสรเงินถังของกรุงลอนดอนจะเปิดบ้านต้อนรับหงส์แดงในนัดแรก เอาล่ะครับดิวไกเซโดกับ chelsea จะเกิดขึ้นหรือไม่ก็โปรดติดตามกันต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง glodsport.com ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ